อ้าวคู่ต่อไปมา อ่าโอเค หมดแล้วใช่ไหมมา เออวนลูกวน มองกล้องไว้นะ ขายของกับคนดูทางบ้าน
อ๋อ
เอาชาติง่ายๆนะพี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจอร์จนะครับกลับมาพบกันทุกครั้งนะครับทุกหลังเที่ยงคืนและตีสองนะครับกลับพบกับรายการนี้ก็วันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับมาวันนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศนะครับ ฮารุมาเกียนะครับ <laughs> ซึ่งเขาเดินทางมาไกลมากนะครับเดี๋ยวขอเชิญพบกับคุณ ฮารุมาเจียนะ <laughs> เชิญครับสวัสดีครับ คุณเดสตา
คือคือ สกิกุล
สวัสดีครับท่านประเทศไทยทุกคน
อืมสอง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 
คืออย่างนี้ เขามีเครื่อง มาตัวหนึ่งซึ่งไม่เล็กไม่ใหญ่มาก
อืม
อืม
那个嗯那个那个嗯那个
อืม โอ้โห
那个
อืม นี่เขานำมาตัวเดียวครับ เขานำมาตัวเดียวเป็นตัวเดียวในประเทศฮารุมาเกียครับ
嗯，那个那个这个嗯嗯
อืม
嗯嗯
โอ้
嗯
มันเป็น มันเป็นยาสอดใสครับ เพียงแค่ ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมทุกคน มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งไม่เล็กไม่ใหญ่มาก มีอยู่อันเดียวในประเทศโลมาเกีย แต่เขานำมาเสนอขายในวันนี้ เพียงแค่หยิบมา สอดเข้าไปในจมูกปึ๊บปึ๊บปั๊บ
ฮึ
มันทำให้ชีวิตคุณสดชื่นมากครับ
อืม
เพียงแค่คุณสอดใส่เข้าไป
อืมอืมอืม อืม
พูดด้วย พูดด้วย
แล้วก็ ตึกตึง
อ่า คืออย่างนี้ มันเป็นเครื่องที่ทำให้คุณสบายครับเพียงแค่ คุณเขย่ามัน เขย่าปุ๊บเครื่องจะสั่น
อืม
เครื่องจะสั่นปุ๊บคุณเข้าไปในจมูก จะทำให้โพรงจมูกคุณโล่งครับไม่ต้องพึ่งยาต่อไปซึ่ง ซึ่งเครื่องนี้
งอ
เป็นเครื่องเดียว
那个个个
โดย ดรฮัลเกียที่คิดออกมา
个
นำมาขายในประเทศไทย
嗯嗯
ถ้าใครมีความต้องการ
那个啊
โอ้ ห้าล้านบาทเท่านั้นครับ
อืม
ห้าล้านบาทเท่านั้นครับ
อืม อืม
คือไม่แพงมากแต่ว่าทำให้ชีวิตคุณสบายขึ้น ทำให้คุณมีความสุขในการ ใช้จมูก แค่นั้นก็เพียงพอนะครับ
อืม
โอเค อะไรอะไรอะไร
โล่งครับ
ที่ทำให้จมูก ตัดขนจมูก
เออใช่แต่ ที่ที่โกนขนจมูกไฟฟ้า
อืมเรานึกว่าเป็นแบบว่าเวลาเป็นไซนัสแล้วแบบว่าโอ๊ยแบบ
ไม่มี
สบายโล่ง
เอาเอาแค่เอาแบบที่มันไม่มี
พี่พี่โบเขาตีไปถึงว่ามันรักษาไซนัสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นึกว่าแบบว่าแบบว่าโอ้คัดจมูกไงแล้วก็เข้าไปโอ้แบบเคลียร์จมูกอ่าโล่ง
โล่งสบาย อ้าว มาคนต่อไป